รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วค่ะตัวแม่
สนับสนุนโดย คอดี้พลัส ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณมดดำค่ะ
โอ้โห นี่ชีวิตครอบครัวของคุณก็ผ่านการแต่งงานมากี่ปีแล้วฮะ
ค่ะ 17แล้วนะ ใช่
17ตอนเด็กๆเคยฝันว่าอยากจะได้แฟนเท่ๆหล่อๆมีความเป็นเจ้าชายนิดๆอะไรอย่างนี้บ้างไหม
อ๋อ โอ้ยฝันอยู่แล้วสิฉันมีแต่ว่าเจ้าชายขี่ม้าขาวมาหาฉันมาคอยหวีผมให้ฉันแต่งตัวให้ฉันมาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้กับฉัน
เหรอ เหรอแล้วมันมีจริงไหม
มีที่ไหนล่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้ถือว่าเป็นสะใภ้เจ้าฮะ
ค่ะ
ชีวิตสะใภ้เจ้าจะเป็นอย่างที่พวกคุณฝันกันหรือเปล่าขอต้อนรับฮาน่าทัศนาวลัยฮะ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมดดำสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะคุณชีวิตจริงคุณเนี่ยเหมือนกับคนมีคนขี่ม้าขาวมาไหมคะมารับคุณไปอะค่ะ
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
เหรอ
เอาอย่าง
ค่ะ
คะ
นั้นเลยเหรอชีวิตจริงเขาบอกว่าถ้าสมมติดูแล้วอุ้ยมีบ้านที่เขาเรียกกันว่าวัง
เออ เออคฤหาสน์เนาะปราสาท
เนาะ แม้กระทั่งไอ้บ้านที่พวกคุณอยู่กันก็มีหนังสือเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอุ้ยมีการสืบทอดมาแม้กระทั่งลูกคุณเอง
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเหมือนกับคนหน้าปกหนังสือ
ใช่
ใน
ท่านตาค่ะ
นั่นคือหนังสือ
เกิดวังปารุษค่ะ
เกิดวันปางรุษ
ค่ะ
ป้าหนึ่งคิดว่าเอาลูกฮันน่าไว้
<laughs> ใช่เหมือนกันมาก
หน้าปกหนังสือเลย
เหรอจริงเหรอ
แต่สามีไม่ได้ขี่ม้าขาวค่ะนะ
เออ
สามีขี่กระบะค่ะ
จริงเหรอ
จริง
ฉันอยากจะรู้แล้วล่ะว่าชีวิตของฮันน่าเนี่ยจะเป็นจริงอย่างที่เธอพูดหรือว่าเป็นแบบว่าเหมือนในฝันของเทพนิยายหลายๆคนต้องติดตามค่ะ
เอ อ ค่ะ
ย้อนกลับไปตอนเจอฮิวโก้ครั้งแรกเนี่ยเห็นบอกอุ้ยคุณประทับใจมากถึงขนาดว่า อย่าเจอกันอีกเลยผู้ชายคนนี้ <laughs> ยังไง
ประทับใจมากเลย
เออ
ไปถ่ายหนัง 999 ไปรับเชิญใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็ถ่ายเสร็จเร็วกับพอลล่า2คน เพราะในเครื่องต้องเป็นคู่ปรับกับพอลล่า ก็แบบไงดี กองถ่ายก็บอกกลับก่อนไหมเนี่ย
อืม
พอดีถ้ากลับรถตู้กองเนี่ย เย็นเลยดึกเพราะมีไนท์ให้กลับกับคุณฮิวโก้ เพราะว่าเขาเสร็จแล้ว เราก็หันไปถามพอลล่าเอาไงดีเนี่ยเขาแล้วก็โอ้กลับเลยกลับเลยกลับเลย
อืม
เออ
ก็นั่งกลับจ้ะ พอนั่งรถกลับเนี่ยเป็นรถเป็นแบบรถเมกันเก่าๆแบบ
แอร์มีไหม
ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์
จากหัวหินนะคะคุณผู้ชมมาสู่กรุงเทพ
เออ ใช้เวลา
ใช้เวลาน่าจะ2 เกือบ3 ชั่วโมง ซึ่งไม่มีแอร์ไม่เป็นไร สามีเปิดคาราบาวตั้งแต่ต้นยันถึงกรุงเทพจะวนไปเรื่อยเท่านั้นไม่พอเกือบจะร้องเพลงบัวลอยได้หมดทุกครบแล้วนะสักพักฝนตก
เออ เออ
ฝนตกเขาก็ต้องปิดหน้ากระจกขึ้น
แล้วทำไงอ่ะ อ๋อก็คือต้องไปอย่างนี้
มันไม่ auto นะใช่มันไม่ auto
ไม่ มันเป็นรถโบราณเลยรถเก่าเลยค่ะดีแลกเก่าๆแล้วก็
เออ
กระจกขึ้นเหลือลมอยู่ตรงนี้นิดนึงแล้วนั่งอบอยู่นะทั้งร้อนทั้งอบฝนก็ตกไงดีวะเราก็บอกพอลล่าเอางี้ไหมลงขึ้นแท็กซี่กันเดี๋ยวนั่งไปส่งเอง
เออ
อ่า
คือไม่อยากนั่งแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรบอกเอางี้ค่ะเดี๋ยวงั้นลงที่วังก็ได้เดี๋ยวลงที่วังไม่ต้องไปถึงบ้านพวกเราแล้วเดี๋ยวเรากลับกันเอง
เออ อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีแบบเลี้ยงปิดกล้องนู่นนี่นั่นอะไรเขาก็มาชวนเราใช่ไหมพวกทีมงานไม่ไปจ้ะ
กลัวเข็ด
ไม่ใช่ คือ ยังนึกถึงวันนั้นอยู่ ก็คือไม่อยากเจอเลยอ่ะ
อืม
เพราะอะไรรู้สึกว่ามันติดเกิน
โอ้
รู้สึกว่าทำไมรถติดแอร์หน่อยไม่ได้หรอ
เออมาดูแตกต่างกันเหลือเกินกับเรา
คือเขาไม่ติดแอร์จริงๆเหรอ
ไม่มีแอร์เหมือนมันคงแบบมีปัญหาเรื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือจริงๆเขาคงมีแอร์แหละแต่มันเป็นรถเก่ามันอาจจะเสียมันจะพังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ในที่สุดพอคบกันก็ต้อง
จ้ะ
เออ
แอบเพราะว่าฮาน่าไม่อยากเปิดตัว
ใช่ สวยมาก
เออยังไงสิ
เพราะอะไร
ฮะไม่มดนึกออกป่ะเราเป็นชะนีพอมีผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเซเลบดาราไฮโซอะไรเงี้ยเวลาตกเป็นขี้ปากโดนด่าเป็นไงล่ะ wannabe อยากเป็นสะใภ้จ้าวเห็นไหมถูกเขาทิ้งมาเขาไม่เอาแล้วเป็นเครื่องเล่นของคนรวยอะไรก็ตามแต่เถอะแล้วก็เรื่องของเรื่องแม่ฉันอีกแม่ไม่เคยชอบใครพี่กิ๊ก
เออเออเออ คนรวย
เออ
ก็ต้องหาข้อที่ไม่ดีของเขาหรือเขาจะเจ้าชู้ไหมเขาจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
มาให้เราฟังตลอด
มาให้เราฟังเราก็ขี้เกียจมามีปัญหาเราก็เลยคิดว่าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมถูกป่ะมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
อืม
อยู่เงียบๆนี่แหละดีรอดก็ดีไปไม่
อืมอืมอืม
อืม
รอดก็ไม่เป็นไรไม่ตกเป็นขี้ปากใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแต่ดิฉันก็บอกเราจะไม่เจอแม่เราจะไม่เจอเพื่อนเราจะไม่เจอใครอะไรอย่างงี้เลยนะนางก็แบบ
อืม
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเธอ
ไม่แต่อย่างว่าสาวชิวอย่างนางเนี่ยมาเจอกับหนุ่มฮิวโก้ที่เป็นหนุ่มติสมากเพราะฮิวโก้ติสอย่างแรงเวลาปรับตัวเข้าหากันเนี่ยปรับยังไงอะ
เงียบๆ อ่าฮะ จริงๆแล้วโชคดีที่เขาอะพูดกับฮันน่านะว่า
อืม
เขาติดกับทุกเรื่องยกเว้นความรัก
อ๋อเหรอ
อ๋อก็ยังโชคดีนะ
ก็ยังโชคดีไงก็คือเขาเป็นคนที่ปรับหาเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยว่าเราเป็นแบบนี้นะอย่างงู้นอย่างนี้ตอนแรกเขาก็คงงงนะเพราะว่าทุกคนที่เขาบอกเขาอยากจะ
อ๋อ
proud to present พาออกงานพาไปอีเวนต์คืออยากให้ทุกคนในโลกรู้เขาคงแปลกว่ามันไม่
อ๋อ
อืมอืม
พาไปไหนเลยมันให้คบอยู่เงียบๆแม่ก็ไม่ให้ไปเจอเราพูดกันว่าไม่ต้องเจอเลยนะสมมุติว่าถ้าอยากจะเจอแม่ฉันคือวันที่ไปขอฉันแต่งงานเท่านั้นอะไรเงี้ย
อ๋อเหรออย่างนั้นเลย
ใช่ฉันพูดอย่างนี้เลยแต่แม่เขา3 เดือนพามาเจอแล้วจ้ะ
อ๋อ
มาเจอแม่แล้วก็แบบว่าคุยกับแม่เขาปกติธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ช่วงแรกๆเรารู้สึกว่าแบบ
อืมอืม
ยังไงดีวะข่าวกระแสมันก็มาเยอะแยะแต่ตอนนั้นมันเริ่มมีพวกนี้ปาปาลัส
อืม
อ่า
อ๋
ซี่
อ่าอ่า
อ
ถ่ายรูปได้ตังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อยู่เงียบๆดีกว่าชิวๆตอนที่มารู้เรื่องนะ
แรกๆโดนด่าหนักเลย อ่า
ตอนที่มาเริ่มเปิดข่าวแล้วประมาณ4 ปีแล้วคบกัน4
ค่ะ
ปีคนก็จะไม่เห็นเหมาะสมเลยทำไมมาได้นางร้ายไม่เห็นสวยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะ
อ่า
เออ
มีเห็นไหม
เพราะเขาเคยเป็นมีแฟนเป็นนางเอกมาตลอดอ่า
นั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วนางร้ายนี่แหละค่ะ
ทีเด็ดนักแร
ทีเด็ดนักแล
อ๋อเหรอเพราะส่วนใหญ่นางร้ายจะได้ผัวดีนะ
เหรอส่วนใหญ่เหรอ
เอาก็จริงๆสังเกตสิ
นางร้ายเขาเรียบร้อยนะจ๊ะในชีวิตจริงอะคุณมดขา
ใช่ ดูนางร้ายคนนี้เป็นต้นจ้ะฉันก็ได้
จริง
เรียบร้อยนะ
เขาเป็นไอดอลค่ะ
ว่าทำไมวะ
เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ
ส่วนใหญ่นางร้ายตอนชีวิตจริงมักจะได้ผัวดีกว่านางเอกเพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
มันไม่มีเพราะอะไรเนาะ
เขาอาจจะกลัวเราร้ายใส่เขาเหมือนในละครหรือเปล่า
ไม่บอกเพราะเราเป็นตัวตนแบบนี้ตั้งแต่ต้น
เพราะเราเป็นตัวตนแบบนี้จริง
เราไม่ต้องไปแอบแบบมาสุดท้ายแล้วพอเจอพ่อแม่อีกเฟสนึงพอเจออย่างนี้ไม่เราเป็นตัวตนของเราตั้งแต่ต้น
เราไม่แอป ใช่ใช่ใช่ เราไม่แอปจริงเราก็บอกเลยฉันเป็นอย่างเงี้ยรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
ตอนนั้นกระแสดราม่าโดนหนักขนาดไหน
เออ
จริงๆแล้วมาโดนตอนใกล้ๆแต่งแต่เราก็เชิดแล้วไงฉันจะแต่งงานแล้วอยากจะด่าไปสิจ๊ะไม่มีปัญหาไงเขาตกเป็นของฉัน
อืม เออ นี่
แต่ตอนปรับเนื่องจากฮิวโก้ถ้าสมมติเราจะดูฮิวโก้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์โลกอ่ะ
เออ
อ่ะฮะ
เป็นคนที่จะอยู่แต่ในโลกส่วนตัวเพราะครั้งนึงเขา
เออ
ใช่
เคยอยู่ตึกแกรมมี่เรารู้เขาจะมีโลกของเขาที่แบบว่า เราเชื่อไม่มีใครเข้าถึงเขาได้
จริงน้อยคนจะเข้าถึงเขาแต่มดเราอะเหมือนกับอยู่มาทุกรูปแบบแล้วไงอยู่กับเพื่อนสาวเพื่อนชายเพื่อนหนุ่มมีเพื่อนแต่ผู้ชายเธอก็รู้
เออ
อ่า
เออ
ฉันน่ะไม่ค่อยมีเรื่องเพื่อนผู้หญิงด้วยเราก็เลยจะเข้าใจนิสัยผู้ชายเยอะทุกคนเนี่ยพยายามจะไม่เป็นตัวเองอะพี่กิ๊ก
อืม
อ๋อ
จะพยายามเป็นคนอื่นแอป
แอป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 
เออจริงอันนี้สำคัญ
อะไรเงี้ยแต่เราอะไม่เป็น
เออ
ไม่เลยเราพูดเลยวันแรกที่เจอคุยสมมติอยากคบกับฉันใช่ไหมฉันมีอย่างนี้ฉันไม่แอปแอนะจ๊ะ
เออ
เออ
ฉันอยากเลอฉันก็เลอเลย
เต็มที่เลยถูก
เออ
ฉันก็แบบเป็นของฉันอย่างนี้เจอแม่เขาเราก็เป็นตัวของเราเองจนแม่เขาบอกว่าตกใจมากเลยทุกคนที่เข้ามาประดิษฐ์มากมีเราเนี่ยไม่ได้ประดิษฐ์แบบทำกับเขาคุยกับเขาให้เขารู้สึกว่าเราเหมือนเป็นลูกสาวเขาเป็นเพื่อนเขาอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เพราะฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะเป็นลูกสะใภ้เขามดนึกออกป่ะ
จริงเหรอตอนแรกไม่คิด
ไม่คิดเลยไม่คิดคบกันเนี่ยตอนนั้นช่วงดวงตก
เออ
อืม
นางดวงตกมากฮะ
ทำไมอ่ะ ทำไมดวงตก
วงก็มีปัญหาเพื่อนในวงออกเลิกกับแฟนมาสักพักชีวิตเศร้าเขาน้ำตาคือหน้าคือมาเหมือนแบบโดนของเลยจ้ะฉันก็แบบเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรทำไมสภาพดีๆที่ฉันเคยเห็น999แบบผมสั้นหล่อแบบว่า
เออเออ เออ เออ
มีออร่าทำไมวันนี้มันหม่นหมองนักผมยาวหน้าอมทุกข์มากที่เจอวันแรกนะก็คือบอกเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นอะไร
อืม
มุ้ยเมียเครียดชีวิตเด็กเครียดเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขามีปัญหาเราบอกไม่ต้องเครียด
อืม
เครียดไปก็เท่านั้นมันแก้อะไรไม่ได้เรามาสนุกสนานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยงั้นเรามาเที่ยวกับพวกเรามีแต่ความ
อืม
อืม
สนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็มา
เขาก็บอกว่าอ่ะงั้นขอเบอร์สิไม่งั้นจะเที่ยวได้ไงฉันบอกไปขอเพื่อนเธอเลย
เออ เออ
เพื่อนเธอจีบฉันอยู่
เออ
อ๋อตอนแรกเพื่อนเขาจีบเธออยู่
เพื่อนเขาจีบฉันเขาบอกไม่เอาฉันคุยกับเธอฉันก็ต้องขอเธอ
อ๋อ อ๋
เออ
ก็เลยแบบตอนแรกก็ให้ดีไม่ให้ดีวะอะไรอย่างเงี้ยจะคุยกันรู้เรื่องไหมจะต้องอัญเชิญจากดาวอังคารสู่ดาวโลกแล้วมาแปลภาษาคนก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ
message กันอยู่3 เดือนนะ
โอ้นานนะ
message โดยที่ไม่ได้คุย
message โดยที่ไม่ได้โทรศัพท์คุยเลย message อย่างเชิงดูก่อนว่าคุยภาษาอะไรคุยรู้เรื่องไหมเป็นคนปกติทั่วไปหรือเปล่าคบกันมาระยะหนึ่งปรากฏว่าอะไรป่ะ ได้ของขวัญวันเกิด
เป็นอะไร
เป็น BB
อ๋อ
ซึ่งเป็นยุคที่เขาเลิกใช้ BB แล้วว่าแกเขาจะข้ามไป iPhone ไปอะไรแล้วแต่ฉัน
เออแต่นางยังอยู่จุดเดิม
ยังอยู่ตรงจุดเดิมไม่ซื้อ BB ฉันแบบกูจะร้องไห้หรือจะดีใจดีทำไงดีเนี่ยได้
จุดเดิม
แล้วตอนนั้นบีบีเขาเลิกใช้กันแล้ว
BB เขาเลิกแล้วเขาจะหมดยุค
เขาเลิกแล้ว
BB แล้วทุกวันยังเก็บไว้เลยอ่ะเป็นอนุสรณ์เตือนใจว่าควรจะบอกเขาว่าอยากได้อะไรนะอ่ะสมมุติไม่บอกอ่ะ
เออ
ปีหนึ่งได้เลยรู้ไหม ปักสามตา
ว้าย
ฉันแบบฮะสีชมพูฉันแบบฉันเกลียดมากเลยเนี่ยทำไม
วันอะไรปักสามตานั้น
ว่า ฉันว่าน่าจะเป็นวันวาเลนไทน์หรือวันปี
วันวาเลนไทน์
ไม่แต่มันมีอะไรเขาถึงคิดว่าเขาต้องซื้อสิ่งนี้
ใหม่อะไรมั้ง เขาบอกฉันเห็นว่าเธอไม่มีชอบมาเสียบปลั๊กฉันตลอดเลยฉันก็เลยอยากให้เธอมีเป็นของเธอเอง
โอ้ตาย
ฉันก็เลยซื้อสีชมพูด้วยว่าเป็นของเธอแน่ๆไม่ต้องมาผสมกันฉันแบบ แก
มันโกรธแต่ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้มันทำอะไรไม่ได้อ่ะแต่ว่าไปพูดจริงๆแล้วแม่ฮาน่าเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะเข้าหายากผ่านมาได้ยังไง
แม่ฮาน่าเหรอโอ้ยวันไปขอยังไม่อยากจะให้แต่งเลยวันแต่งงานนะจำได้เลยอ่ะพูดไม่อยากตอนแรกจะไม่พูดด้วยบอกกับแฟนว่าจะไม่พูดต้องคว้าไมค์มาพูดแล้วก็ร้องไห้ว่า ไม่คิดเลยค่ะว่าชีวิตนี้จะได้แต่งงาน
โอ้โหตัวเองอ๋อ
เพราะว่าแม่จะไม่ให้แม่บอกขอเวลาหน่อยได้ไหมให้เขาได้รู้จักเพราะว่าเหมือนเราปุบปับเราก็บอกว่าจะเจอแม่ฉันเมื่อวันขอฉันแต่งงาน
เออ
และเขาก็ได้เจอแม่เราวันขอแม่จริง
อ๋อ
แล้วเขาก็ต้องบินไปนิวยอร์กไงซึ่งมันก็เป็นรู้ช่วงเวลา
ตอนนั้นเขาไปร้องเพลงอยู่ที่นิวยอร์ก
ใช่ใช่แม่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ขอเวลาอีกสักปี2ปีได้ไหมให้ศึกษาดูใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราบอกไม่ทันแล้วแม่เดี๋ยวเขาจะบินไปแล้วเดี๋ยวถ้าเขาบินแล้วเขาไปเจอใครเขาทิ้งเราเลยนะอะไร
ตอนนั้นก็30แล้วด้วย
30 แล้ว
30 แล้ว30 แล้ว
ก็เยอะแล้วเนาะ
เยอะแล้ว
จริงไม่แต่แม่คงตกใจเพราะว่าเราอะนอนกับแม่มาตั้งแต่เกิดยัน30พี่กิ๊ก
เออเข้าใจ
ห้องเดียวกันมาโดยตลอด
มันก็แบบผูกพันนะเนาะ
เขาคงใจหายว่าอ้าวไม่มีลูกแล้วเหรออ่ะเลิกจากนอนกับแม่ไปนอนกับสามีเลยอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบปรับตัวไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
เราติดตามครอบครัวของฮิวโก้มาตั้งเยอะตั้งแยะ สินสอดทองมั่นโอ้โหสะใภ้เจ้ามันน่าจะได้เพชรได้พลอยได้เงินเยอะแยะไปหมดเลย
เออ
สินสอดทองมั่นเท่าไหร่ฮะ200 บาทคือทองเหรอ
200 บาทคือบาทนี่แหละ
เขาเป็นพิธีหรือเปล่าทำเป็นพิธ
ใช่ก็คือีแม่ไม่ได้ขออะไรเลย
เออ
ตอนไป แม่ไม่ขออะไรเลย
เออ
ดูสิตอนนี้ไม่รู้แม่อยากเปลี่ยนใจขอบอกก็ไม่รู้
เออ
คือแม่ไม่ขออะไรเลยแต่ตามพิธีตามธรรมเนียมเนี่ยของศาสนาเนี่ยก็ตีเป็นมูลค่าเงินก็ประมาณ200กว่าบาทเป็นเงินบาทก็เอาแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่สามี
ค่ะ อ๋อฮะ มีความสุขดูแลลูกตัวเองก็โอเคเนาะ
เขาก็เอ็นดูเราเขาก็ให้เราเรื่อยๆ
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะ
ใช่ใช
มีอีก่เรื่องหนึ่งใครจะเชื่อว่าฮิวโก้มีตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์นำโชค
ค่ะ
โดยเฉพาะตอนแต่งงานฉันงงนะเนี่ย
ไม่ใช่เขาเหมือนแบบตั้งแต่เด็กอะเวลาเขาคิดอะไรหรือจะตัดสินใจอะไรเงี้ยเขามักจะอยู่ดีๆเจอตัวเงินตัวทองมา
เกี่ยวอะไรอ่ะ เออ
แล้วทุกครั้งที่เวลาเขาเจอเขาจะรู้สึกว่าการตัดสินใจนั้นหรือเวลาเขาคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องงานอะไรเงี้ยมัน success แล้ววันที่เขาอะตัดสินใจว่าจะไปหาซื้อแหวนมาขอเราแต่งงานอ่ะเขาก็ข้ามเรือไปเขาก็เจอตัวเงินตัวทอง2ตัวพอดีเลยอยู่ตรงศาลข้ามฟากที่เขาจะไปซื้อแหวนเราก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยตอนไปนะเจอตัวเงินตัวทอง2ตัวด้วยเหมือนเป็นนิมิตหมายอันดีว่าที่แบบ
ที่ไหน เธอ
ตัดสินใจ <laughs> จะขอฉันแต่งงาน
เดี๋ยวก่อนนะ คุณดูสิ ต่อให้หลอกคิดดูจะแต่งงานจะขอแต่งงานเจอตัวเหี้ย
ไม่เขาตัดสินใจอยู่แล้วว่าเขาจะไปซื้อแหวนเนี่ยแล้วพอไปซื้อใช่ไหมมาขอเราแต่งงานเราก็แบบได้ค่ะแล้วพอมาสวมคือ
เออ
หลวมอ่ะ แล้วก็ต้องแบบกลัวเขาเสียใจก็ต้องเอานิ้วแบบประคองไว้อย่างเงี้ยไม่ให้ร่วงทุกวันนี้ก็เลยได้ใส่นิ้วกลางยังใส่นิ้วนางไม่ได้ใช่ก็เป็นอุบายอีกอย่างหนึ่งที่เขาซื้อมาไม่ถูกเราก็ได้อีกวงหนึ่งเนาะ
เออไม่เออ อ๋อก็เป็นอันนี้
รักกันขนาดนี้ถามจริงๆเหอะฟังแล้วเนี่ยเขามีอะไรที่ฉันเข้าไม่ถึง
เออฉันก็เข้าไม่ถึง
ฉันไม่มีวันเข้าถึงผู้ชายอย่างนี้
เออ ถูก
แล้วเธอเคยแบบว่า กูไม่ไหวแล้วอ่ะเคยไหม
แล้วก็ปฏิเสธหมดเลยจ้ะงานลูกก็ไม่ได้งานเมียก็ไม่ได้สามีเขาให้ตั้งหลายล้านนะให้ไปรับลำโพงตัว 20,000
เออหัวเป้าเหรอเห็นปะ
ไปว่ะ แม้กระทั่งของเล่นลูกมีกฎกติกาว่าไม่มีสิทธิ์ซื้อเยอะลูกเขาถึงหันมาถามตัวคุณฮาน่าเองว่า
บ้านเราจนมากหรอ
บ้านแล้ว
เออ
ทุกวันนี้นะเวลาขอถามสามีเนี่ยวาเลนไทน์ได้อะไรล่าสุดตอบมาว่าได้อะไรว่าให้เวลากับความรัก
โอ้
มาแล้วค่ะตัวแม่